สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ เอามากินข้าวเมื่อกี้นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ เป็นไงอาการ ฮะ
เจ็บคอกินข้าวลำบากให้
อันนี้คืออาการของทอนซิลอักเสบ มันจะมีอัน เขาเอิ้นหยังมันเป็นอันคือจังเป็นผื่นอยู่คอนี่ไหมอยู่ในคอเด้บ่แม่นว่าอยู่นอกคออยู่ในคออยู่ในลำคอ เป็นผื่นขึ้นสีแดงๆดอก แล้วก็จะมีบริเวณอะไรนะตรงอันลูกหนู ข้างหลังหูครับ มันสิแบบเจ็บ ไปก็บ่ได้เจ็บ ตอนนี้ฝนกำลังจะมา ตกยามนี้ดีกว่ายามตกยามเล่นครับ เดี๋ยวจะยามรถไปไว้ดากรถพยากันใส่ ตื่นแล้วผู้เฒ่าตื่นแล้ว อาการก็มื้อแลงขึ้นได้บ่นี่
แต่ว่าขึ้นน้ำลายบ่ได้เจ็บมันเจ็บแน่
แม่นมันกลืนน้ำลายบ่ได้
เจ็บที่สุดของมันจะเป็นมาแล้ว
ทอนซิลอักเสบไม่หายง่าย มันสิหายไปตามอาการมัน อากาศข้างนอกก็ร้อนเอาครับ ฝนที่ตก เดี๋ยวเราก็จะ ไปอยู่กับพ่อใหญ่กันไซ วิไลศิลป์ น้องเบียร์ เป็นทอนซิลอักเสบตอนนี้ก็กินยาฆ่าเชื้อแค่ยาฆ่าเชื้อมันเป็นโตใดบุนี่ผมไม่รู้950 บาท ตัวเป็นตัวที่แพงมากๆ 1,000 มิลลิกรัม แต่ว่าน้องเบียร์ก็ ยังมีน้ำมูกอยู่ เป็นไข้พร้อมล่ะ แต่ว่าอาการข้างเคียงมันก็แบบนี้แหละ เรามาจอดรังรถพ่อกันไซนะฮะ วันนี้เราอยู่บ้าน สร้างมิ่ง ช้างมิ่ง บ้านสร้างมิ่ง นี่เวทีตรงนู้น
อ๋อเหรอ
ใส่
ก็จะจอด
เขามันเข้าไปได้ทางคน ตำรวจอันซุ่มนี่แล่นออกแล่นไปแล่นมายังจอดยาก ลงบ่นี่ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย โอ้ยปวดแขน ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว พ่อสวัสดีครับ
อ้าว
เน็ตช้ามากเลยครับ
ร้อนไม่มีเน็ตเลยหัวแตกหัวแตก
เน็ตช้ามากเลยครับ ลงคลิปก็ลำบากลำบนครับ
โรงเรียนเขามีไวไฟแต่เน็ตไม่ไปเลย
เนี่ย
เน็ตไม่ไปเลย มีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ความมนุษย์นี่แต่เมื่อวานแล้วมั้ง
มีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเนี่ย
อย่าว่าพี่คอนเสิร์ตขี่รถมาไกลได้มั้ย <laughs>
จอดได้อ่ะ
150ข้างหลังก่อน
เพราะมันเข้าบ่ได้
ผมก็จอดนี่แต่
ยากไปนี่ไป
นั่น สำรวจไปแล้ว
สิอาบน้ำด้วยก่อนเราคลิปหนึ่งที่เราไปอาบน้ำ
มีปลั๊กไฟมีพัดลม
แอร์เปิดไม่ได้
สู่
หรอ ลมก็ไม่แรง
บ้านเพิ่นเป็นอันศาสนาคริสต์เนาะ
อืม
เพิ่นบ่มีวัดบ่บ้านนี้
โบสถ์เก็บโบสถ์
มีแต่อันนี้อ๋อ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนี่ตั้งแต่ใหญ่จนน้อยมา
ก็ให้เป็นหอดทุกฟังศพของวัด
เด้ มีฮอดลุงบางชม
เป็นตาตั้งเหรียญไพ่ให้
<laughs> สิว่าเป็นตะลังเหรียญไฟพะนะ อ๋อบรรยากาศครับพี่น้องครับ ทีมงานเราก็พักผ่อนอยู่นี่แหละ เวทีอยู่ตรงนู้นครับ พี่น้องเห็นหลายแล้วล่ะ คือสิบ่มีผู้ใดอยากเห็นอีกหรอกติ นี่ครับเราก็จอดรถตรงนี้ครับ เริ่มเก็บผ้าเก็บผ่อนแล้วฝนจะมา ไม่เกินบ่าย 2นะครับ ฝนก็สิตกมาให้เรามันเย็นขึ้น คือบ่เอาลงเดือนนี้แล้วเนาะ ลงเดือนนี้ได้การแล้ว ห้องซื่อดอกห้องบ่ตก ฝนบ่นี่ปานใด สถานที่เรา หม้องพักหม้องผ่อน มื้ออื่น ว่าง พรุ่งนี้ว่าง1วัน แล้วก็จะกลับโดมนะครับ กับโดมไปกินเนื้อย่าง ร้านแก้มหมูกระทะ ร้านดังที่สุดของบ้านแพงเพราะมีร้านเดียว ตาม ใครดอก ตกกระตกมาด้วยลีลาเด้ โอ้ย เป็นไง
ไปกินยาแก้ปวดละเจ็บ
ใช่กว่า
มันเจ็บ คือน้ำลายบ่ได้
<laughs> ละอ่อนคือละอ่อนข่อยคือเด็กหน่อยนี่ <laughs>
มีอันนั้นบ่มีน้ำบ่
น้ำเปล่า บ่แม่นคนเบิด
เดี๋ยวว่า
คนลงรถเบิดแล้วมั้ง
เอ้ย เป็นยาแก้ปวด กินว่ามีอาการพะนะวันนี้คือมีอาการหลายกว่าหมู่แต่มันเจ็บเว้ยกินหยังก็บ่ได้
ตอนอยู่เรือนบ่เป็นหยังกันวะ
เป็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เป็นแฮง
เออมาฮอดพี่แล้วเป็นโลดเนาะ
มันเจ็บ
ตั้งเป็นตัว
มันเป็นอยู่เรือนก็เป็นแต่ว่าหนูบ่ค่อยได้กินข้าวเดะ กินข้าวเดียวหนูก็แล้ว มันบ่ได้หิวนะ หนูกินแต่บักม่วง
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปครับ